นี่ค่ะ นี่มาแก้ตำ ตำก็เป็นประมาณนี้ค่ะ แซ่บบอ โอ้โห เขาเรียกตำถาดนะคะ เขาเรียกขนมเส้น ขนมเส้นหรือเปล่าวะ
ขนมจีน
เขาเรียกขนมเส้นค่ะ มา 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 มาค่ะ มา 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 มันทำนานไม่ได้หรอก เพราะคลิปมันสั้นๆ เองเนาะ เนาะ หนูว่าไหม มันไม่ใช่พูดถึงเนี่ย
ต้องตัดต่อไหม
แนวกินก็มีแต่แนวแซ่บๆ ซุปบักมี่บักแปบ ของแซ่บอีสาน ไข่มดแดงแกงใส่ผักหวาน ของดีอีสานแซ่บแท้แซ่บแท้ ข้าวเหนียวคุยตำบักหุ่ง อ่อมหอยก้อยกุ้ง อุ้ยคักละแหม มีฮอดก้อยกะป๋อมก้อยแย่ ข่าซี่แกแดแมงปิ้งเขียดจะนา อีกอันหนึ่งที่ร่วมใส่จานมา สุดยอดเลยนะคือขั่วแมงต่างๆ มีจีโปม จีหลีด จีซ้อน ดักแด้ม่วงอ่อน แมงงอด แมงเม่า ตั๊กแตน แมงมัน แมงเม่า เพิ่นแมงตับเต่า แมงดาหน้าหอม แมงจีนูน กุดจี่อีกพร้อม อุ้ยหอมหอมหอม หอมหวนชวนกิน ล้วนแต่มีวิตามิน อาหารโปรตีน ของแซ่บอีสานเด้อค่ะเด้อ